สวัสดีครับผมลุงหมูนะครับตอนนี้กำลังขึ้นเงาะเข่งเดี๋ยวก็มีทุเรียนเข่งเป็นพันธุ์พวงมณีแล้วก็จะมีมังคุดเข่งในลุงเลี้ยงเงาะเนี่ยเลี้ยงมา4 ปีนะมีลูกทุกปีคุณไปปลูกคุณไม่ต้องไปว่าเมื่อไหร่มันจะมีลูกไปปลูกก็ได้ลูกเลยแต่มังคุดก็ไปปลูกดูแลอีก2 ปีนะ จะได้ลูกมังคุดมันยังไม่ใหญ่เท่าเงาะ สนใจมาได้นะครับที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยเรามีพันไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่จะจำหน่ายคุณพร้อมปลูกทุกต้นเพราะเราไม่ใช่เป็นไม้ล้อมเป็นไม้ขุดถ้าเราเป็นไม้เลี้ยงอยู่ในเข่งปลูกจะไม่มีการเสียหายจะใบจะไม่มีการ เถาหรือว่าการใบร่วงใบการตายแต่ต้องดูแลถูกนะเพราะไม้ใหญ่น้ำต้องถึงนะฮะ เอาของเราไปใหม่ๆเนี่ยคุณต้องรดน้ำทุกวันนะ ตรงวันใหม่ๆเนี่ยคุณอาจจะต้องรดวันละหมูบอกให้รดวันละ2 ครั้งนะให้2 หนให้ชุ่มให้อิ่มนะฮะเพราะว่ารากเขามันอยู่ในเข่งเขาแยะ เพราะคุณไปปลูกใหม่รากมันยังไม่เดินไปไหน คุณเว้นน้ำวันเดียวเขาก็ยืนแห้งตายแล้วเพราะ มันจะแห้งแข็งเลย ต้องถึงน้ำหน่อยพอปลูกมาสักเดือนพอป่าเริ่มประมาณตีลุงจะได้ให้สักประมาณ2 เดือนพอรากมาเดินมากินดินใหม่แล้วอันนี้ นี่น้ำจะเบาแล้วไม่ต้องรดบ่อยแล้ว ครับสนใจมาได้นะครับเนี่ยตอนนี้หมดไปแยะแล้วนะฮะหมดไปแยะแล้วเพราะลุงเงาะนี่ลุงก็จะเปิดให้ทุเรียนชุดนี้เพราะปีหน้าจะเอาลูกแล้ว ก็จะเปิดออกไปโล่งๆไปแล้วไปแยะไปเป็น100 เข่งแล้วเหลือไม่เท่าไหร่เหลือสัก 40-50 เข่งก็จะหมดแล้ว สนใจมาได้นะครับมาที่ลุงหมูตุ้มพันไม้เนี่ยที่ ลุงหมูมี2 สาขาฮะมาโทรมาตามมาโทรมาสอบถามก่อนครับเบอร์แรกก็ 081-761-4575 เบอร์ที่2ก็ 081-761-2401 แล้วก็เบอร์สุดท้ายเบอร์ที่3 089-939-2635 3 เบอร์โทรมาได้นะครับติดต่อมาได้เลยคนที่กำลังถ่ายคลิปเนี่ยแอดมินเนี่ย นี่แอดมินหลายคนนะฮะติดต่อมาได้เดี๋ยวเขาจะรับสายก็จะบอกคุณว่า คุณต้องการพันธุ์ไหนต้องการชุดไหนเรามีรถรับส่งฮะแต่ต้องบวกค่ารถนิดนึงนะฮะเพราะรถเราจ้างเขามาอีกทีไม่ได้รถของเรานะครับขอบคุณนะครับสน